วันนี้ถ้าเราจะเสริมวิตามินตัวไหน เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะต้องเสริมไปจนถึงเลเวลไหน เราจะได้กินถูกเลือกถูกใช่ไหมวิตามินดีมันก็มีหลายฟอร์ม วันนี้พูดถึง D3 เราบอกว่าวันนี้ก็จะทำให้แบบพวกเราได้ประโยชน์ความรู้นะในเรื่องของศาสตร์การชะลอวัยเข้าใจเรื่องวิตามินมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะเสริมก็เสริมเป็นตัวตัวในตัวที่แบบเรารู้ว่าอ๋อมันสำคัญและจำเป็นกับเราในช่วงวัยนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของศาสตร์การชะลอวัยหรือ anti aging นะเดี๋ยวหมอศรินจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักนะว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว หรือหมอเชื่อว่าหลายๆคนเลยนะที่แบบไม่เคยได้ยินมาก่อน มาวันนี้มาทำความรู้จักศาสตร์การชะลอวัยและนี่ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้กันนะ ในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยนะเวลาที่เรานึกถึงการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่คนก็มักจะนึกถึงในเรื่องของโรงพยาบาล เรื่องของหมอเรื่องของการรักษาใช่ไหมการรักษาก็หมายความว่าเจ็บป่วยแล้วไปรักษา เช่น เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปรักษาทำแผล หรือเป็นโรคหัวใจไขมันความดันแล้วก็ไปรักษากินยาแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือมันเป็นในลักษณะของแพทย์แผนปัจจุบัน โดยทั่วๆไปแล้วอะถ้าเกิดว่าเป็นทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการป้องกันน้อยมากนะคะ มาพูดถึงว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ จริงๆมันก็มีมานานแล้วนะ ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันเนี่ยนะคะ มีความสำคัญกับชีวิตของเราอะมาก ก็จะมีศาสตร์ในเรื่องของทางเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือ anti aging หมอในกลุ่มของ anti aging เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะไปเน้นในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดโรคเป็นหลักทำยังไงก็ได้โดยใช้ร่างกายของเราหรือใช้ธรรมชาติในการที่จะดูแลร่างกาย จะไม่รอให้ป่วยแล้วก็ค่อยไปรักษานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศาสตร์ในเรื่องของการชะลอวัยเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้ที่ถ้าเทียบแล้วในกลุ่มแพทย์ หรือกลุ่มการรักษาพยาบาลแผนปัจจุบัน ถือว่าเป็นความรู้อีกแขนงหนึ่งที่ในโรงเรียนแพทย์เนี่ยก็จะสอนแบบพูดถึงแต่ว่าไม่ได้เน้นมาก แต่ว่าปัจจุบันนี้นะก็ถูกให้ความสำคัญมากขึ้น ก็มีองค์กรในระดับสากลนะคะให้ความสำคัญเป็นที่ยอมรับที่เล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าความรู้เรื่องของ anti aging เนี่ยนะคะมันอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา มันทำให้เราเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลข คือถ้าพูดถึงเรื่องของสารอาหารกันนะ เอาง่ายๆ ถ้าเวลาจะแบ่งนะพวกเรา มันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่ให้พลังงานนะ กับกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานนะ แล้วก็กลุ่มให้พลังงานก็อย่างเช่น แป้ง โปรตีน แล้วก็ไขมันใช่ไหมคะกลุ่มนี้มันก็จะมีเกลือแร่และวิตามินแทรกอยู่นะประเด็นก็คือว่าเวลาที่กายเราอะต้องการได้รับสารอาหารเนี่ยนะ มันต้องการทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้การทำงานของเซลล์เนี่ยดำเนินไปด้วยดี สมมุติว่าอันนี้เป็นขนาดสารอาหารในร่างกายของเราแล้วกันนะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นศูนย์ตัวอย่างวิตามินซีนะ วิตามินซีในขณะที่ทำให้ร่างกายไม่ป่วยที่เขา เขียนอยู่ข้างขวด recommend daily allowance นะก็คือ RDA ขนาดที่แนะนำให้กินต่อวันที่อย.กำหนดนะคะมันก็คือขนาด 50 มิลลิกรัม ไม่ป่วยในที่นี้หมายถึงว่าถ้าขนาด 50 มิลลิกรัมเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ระดับวิตามินซีในร่างกายของเราต่ำกว่า 50 มิลลิกรัม มันก็จะทำให้เป็นเลือดออกตามไรฟัน อันนี้เขาเรียกว่า optimal health ก็คือในระดับสุขภาพยอดเยี่ยม เช่น ถ้าเราจะป้องกันเรื่องของหวัด หรือทำให้หลอดเลือดเราแข็งแรง หรือทำให้เสริมภูมิต้านทาน วิตามินซีเนี่ยนะในระดับ optimal health ก็คือมันจะต้องกินวันหนึ่งประมาณ 1,000 มิลลิกรัม ในระดับ 1,000 มิลลิกรัม ก็คือในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานอย่างเงี้ยนะ ป้องกันหวัด ป้องกันในเรื่องของการติดเชื้อ ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารทะเล เรากินปลาทะเลอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งอยู่แล้วเนี่ยนะ มันก็จะมาอยู่ในระดับนี้ มันก็จะเพียงพอที่จะทำให้ร่างกายของเราไม่ป่วย สมองของเรามันก็ยังฟังก์ชันดีอยู่ไม่หลงหลงลืมลืมแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้เสริมทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นไปสู่ในระดับ optimal level เนี่ย fish oil เนี่ยก็อาจจะมาเป็นตัวเติมเต็มในช่องว่างตรงนี้นะเพื่อที่จะทำให้ลดในเรื่องของการอักเสบป้องกันไม่ให้สมองเรามันการที่มันเสื่อมธรรมชาติมันก็จะช้าลง โดยส่วนใหญ่นะที่หมอเคยเจอกับคนไข้หลายๆคนมาก็คือใน 2 เดือนเนี่ยระดับวิตามินดีในเลือดมันก็จะขึ้นมาอยู่ในระดับ optimal level ละมันอยู่ที่ 60-80 นาโนกรัม per ml อันนี้ก็คือเป็นระดับที่หมออยากให้ผลเลือดวิตามินดีทุกคนขึ้นไปจนถึงระดับนั้น เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทาน กระดูกแข็งแรง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลดน้ำหนักเนี่ยสำคัญเลยก็คือวิตามิน D3 ควรที่จะเอาขึ้นไปอยู่ในระดับ optimal level ก็กินวันละ 10,000 IU 2 เดือน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ลดลงเหลือ 5,000 IU ไปเรื่อยๆ วันละครั้งนะคะ ทุกวัน เพราะฉะนั้น 2 เดือนแรกก็คือกินวันละ 2 เม็ดนะคะ หลังจากนั้นก็คือกินวันละ 1 เม็ดวันนี้เรากำลังพูดถึงในระดับ optimal level นะคะ ระดับนี้รู้ไหมว่าเท่าไหร่ เอาแค่ไม่ป่วยเนี่ย ในทางตำราอยู่แค่ 30 นาโนกรัม per ml วันนี้ถ้าเราจะเสริมวิตามินตัวไหน เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะต้องเสริมไปจนถึงเลเวลไหน เราจะได้กินถูกเลือกถูกใช่ไหมวิตามินดีมันก็มีหลายฟอร์ม วันนี้พูดถึง D3 เราบอกว่าวันนี้ก็จะทำให้แบบพวกเราได้ประโยชน์ความรู้นะในเรื่องของศาสตร์การชะลอวัยเข้าใจเรื่องวิตามินมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะเสริมก็เสริมเป็นตัวตัวในตัวที่แบบเรารู้ว่าอ๋อมันสำคัญและจำเป็นกับเราในช่วงวัยนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันจันทร์อังคารศุกร์2 ทุ่มนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะ love ๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะจ๊ะ